นี่ <coughs> คำพูดอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะหาที่ไหนไม่ไม่ไม่ได้นะ ท่านอรหันต์ ท่านอาจารย์มั่นนี่ใครก็ล่ำลือกันทั้งโลกว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ทำไมท่านยังสูบบุหรี่อยู่เขาว่างั้นขอถามท่านท่านว่างั้น นี่เขาถามตามเรื่องว่า เขาลงเป็นอรหันต์แล้วให้เป็นอรหันต์หมดทั้งธาตุทั้งขันธ์เคยขี้อย่าขี้เคยเยี่ยวอย่าเยี่ยวเคยกินอย่ากินเคยนอนอย่านอนเป็นอรหันต์แล้วกินไม่ได้ขี้ไม่ได้เข้าใจไหมนอนไม่ได้ถ้าเป็นอรหันต์แล้วถ้าถ้าเป็นธาตุธรรมดาทั่วไปก็กินได้นอนได้เหมือนกันเข้าใจไหม นี่ก็เรื่องอันนี้ก็เรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องขันธ์นี่มันเป็นเหมือนโลกยังบอกแล้วเช่นอย่างยาเสพติดเนี่ยเอาแล้วสินะ ขันธ์ใครก็ตามเพราะขันธ์นี่เป็นสมมุติด้วยกัน ติดได้อืมไม่สงสัย เขาสงสัยกับกับพระท่านสงสัยท่านก็ถามมาไม่มีเจตนาร้ายต่ออะไรละท่านสงสัย ท่านก็ถามเรามาว่า <coughs> ได้ ท่านท่านอะไร
มันเรื่องของจิต อืมมันเรื่องของจิตเราจะต้องมาพิจารณาซึ่งจิตเพราะจิตนี่มันเป็นเหตุ สมณะคือใครสมณะคือจิต
ท่านจะ มีตั้งแต่ภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนา จินตามยปัญญา สุตามยปัญญา ภาวนามยปัญญาท่านบอกไว้ในปริยัติสาม สุตามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟัง เกิดความสะดุดใจความคิดความอ่าน เกิดปัญญาขึ้นมา จินตามยปัญญาเกิดขึ้นจากการพินิจพิจารณาไข้ครวญ ธรรมดาธรรมดาอย่างหนึ่งไม่ใช่ไข้ครวญแบบอัตโนมัตินะ มันปัญญานี้เกิดขึ้นจากการ คิดการอ่านไตร่ตรองต่างๆปัญญานี้เกิด ภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาหนึ่ง ท่านว่าเพียงเท่านี้เกิดขึ้นจากการภาวนาแต่เวลารวมลงไปแล้ว มันไปเข้านั่นแหละ ที่ว่า สติปัญญาอัตโนมัติ ภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาภาวนาภาวนามันก็รวมเป็นหมดแล้วนั่นเรื่อง ภาวนามยปัญญา สิ่งไม่มีใครพูดไม่ง่ายนะเรื่องอย่างนี้นะ ถ้ามันไม่เป็นขึ้นหัวใจมันพูดไม่ได้นะ ถ้าเป็นขึ้นหัวใจแล้วมันพูดได้ ดังที่ว่า กิเลสเกิดขึ้นจาก หัวใจสัตว์เป็นอัตโนมัติคือมันทำงานของมันเอง ไม่ว่าหัวใจใดเว้นหัวใจพระอรหันต์เท่านั้น กิเลสนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติตาเห็นภาพคิดแป๊บออกไปเป็นกิเลสแล้ว หูได้ยินปั๊บคิดออกเป็นกิเลสเรียกว่ากิเลสทำงานก่อนทำงานก่อนเรื่อยไป เป็นอัตโนมัติของมัน มีโลกทั้งหลายเป็นอย่างนั้นทั้งนั้นแต่ไม่ไม่รู้กัน เราเองก็ไม่รู้อืม ก็เป็นเหมือน โลกทั่วๆไปในขั้นนี้มันไม่รู้ด้วยกันนั่นแหละ แต่พอภาวนาเข้าไปภาวนาเข้าไป เริ่มจากขั้นสงบเนี่ยขั้นจะรวมกำลังเข้าไปหานั่น ขั้นสงบสมถะธรรมวิปัสสนาธรรม สมถะคือความสงบใจ สมาธิ เมื่อความสงบนี่ละสงบหลายครั้งหลายขันหลายครั้งหลายหนก็ไปมันก็ไป หนุน ใจให้มีความแน่นหนามั่นคงมากขึ้นมากขึ้นหนุนเข้าไปเป็นสมาธิ ความสงบอย่างหนึ่ง สมาธิเป็นอย่างหนึ่ง เมื่อสงบ เบื้องต้นเนี่ยก็สงบเล็กๆน้อยๆไปก่อนสงบหลายครั้งหลายหนนี่ มันเป็นผลอันหนึ่งที่จะหนุนให้ใจมีความแน่นหนามั่นคงมากขึ้นมากขึ้น จากนั้นก็เป็นสมาธิ คำว่าสมาธินี่จิต จิตมั่นคงจิตแน่นปึงเลยนะ ทั้งที่เราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้อยู่ก็ตาม แต่ฐานของจิตนี้แน่นหนามั่นคง แน่นปึงอยู่ตลอดนี่เรียกว่าจิตเป็นสมาธิ เวลาเข้าจิตไม่ไม่ เข้าสมาธิล้วนๆไม่ใช้ความคิดความปรุงนี่เรียกว่า จิตเข้าสู่สมาธิ เวลาถอนออกจากสมาธิ แล้วนี่ จิตออกทำงานคิดเรื่องอะไรก็ตามแต่ฐานของสมาธิคือความมั่นคงยังคงเส้นคงวาอยู่ในนั้นแหละ แต่คงเส้นคงวาใน ในฐานะของสมาธินะ คง